สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับพี่โตโชว์สเต็ปกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นศึก Monday Night เออไม่ใช่ Monday Night Raw ของมวยปล้ำนะ <laughs> นะฮะเป็นของฟุตบอลนี่แหละนะครับผมวันนี้ก็เอามาฝากกัน สาม คู่เช่นเคยนะครับโหหลังๆนี้ฟอร์มพี่โตนี่ค่อนข้างไปทางฟอร์มชาวสวนซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ถ้าใครไม่มั่นใจพี่โตครับที่พี่โตเอามาเอามาวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยก็อนุญาตให้สวนกันได้เลยนะครับ ปั๊บไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่แรกนะครับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะทำไมช่วงหลังนี้แม่ฟอร์มมันไม่ค่อยนิ่งนะสำหรับแมนยูเนี่ยก็อันดับ สิบสอง ครับแมนยูจะไปเจอกับทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันครับโอ้โหอันดับสุดท้ายครับโอ้โหเข้าคอนเซปต์ช่องเราอีกแล้วครับเจอคนล้มอย่าข้ามนะครับให้กระทืบซ้ำครับโอ้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องข้อมูลต่างๆกันก่อนดีกว่าครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ ไปที่เรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยทางแมนยูก็ยังรายชื่อเดิมๆครับแม็กไกวร์กับเซสโก้ครับทางวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยน่าจะมีแค่พวกแมตต์โดเฮอร์ตี้อะไรเงี้ยครับที่ว่า อ่าเป็นตัวหลักของทีมนะครับ แล้วก็ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็อืมยังอยู่ครบแต่ก็นะ <laughs> เออกองกำลังนี่ไม่รู้จะต่อพอที่จะต่อกรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันเรื่องฟอร์มนี่ก็อ่าการันตีฮะด้วยฟอร์มท้ายตารางแบบนี้ครับก็โอ้โหแพ้รัวๆนะครับ ถึงแม้ว่าเรียกว่าอะไรนะโอ้จะเคยมี เปิดบ้านเสมอกับไบรตันได้เนี่ยแต่ที่เหลือก็ดูจะไม่ไหวเหมือนกันครับต่อให้จะเป็นฟอร์มนอกบ้านในบ้านนะฮะเออในบ้านนี่ก็คาบ้านมาเยอะเหมือนกันนะครับยิ่งเจอกับทีมพวกโซนที่ เรียกว่าโซนบนๆเนี่ย ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับเรียกว่าไม่น่าไม่น่ารอดนะฮะสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แมนยูสร้างเซอร์ไพรส์เราจริงๆนะครับ ก็ตามที่บอกไปครับดูฟอร์มทางแมนยูบ้างครับจริงๆเนี่ย ถ้าดูตามเนี่ยที่พี่โตแคปมาให้เนี่ยพี่โตก็ว่าชนะเยอะนะแต่บางทีชอบไปเซอร์ไพรส์เนี่ยแบบสะ สะดุดพลาดให้กับเอเวอร์ตันนี่ครับแล้วก็สองนัดก่อนเนี่ยเพิ่งไปสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้แต่ล่าสุดนี้ก็เซอร์ไพรส์อีกครับเสมอกับเวสต์แฮมในบ้านเฉยครับเรียกว่าโอ้โหเป็นทีมที่มีเซอร์ไพรส์ให้เราเห็นตลอดนะครับแต่พี่โตว่านัดเนี้ยไม่น่าแล้วนะอืมเดี๋ยวน่าจะเป็นการเริ่ม loop ใหม่อะก็เริ่มด้วยดีก่อนแล้วค่อยไปแย่อะไรแบบนี้นะครับก็คาดว่านะครับแมนยูจะบุกไปชนะได้นะครับหวังว่าจะไม่เซอร์ไพรส์แฟนๆเซอร์ไพรส์คนดูอีกนะแมนยูครับ ไปดูกันที่คู่ที่สองครับ นี่ไปทางเซเรียอานะครับทางด้านของ เอ ซี อันดับสามครับจะออกไปเยือนทางด้านของโทริโน่ครับอันดับสิบสามนะครับเออแต่ก่อนเนี่ยพี่โตก็เคยพูดถึงโทริโน่ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเออขออภัยอาจจะไม่มีข้อมูลเรื่องตัวผู้เล่นนะฮะพี่โตก็ไปส่องๆจากทางอื่นแล้วก็ดูน่าจะไม่ได้อะไรมากครับอ่า เอ ซี ก็มีแค่ภูริสิทธิ์ที่บาดเจ็บอะไรไปแบบนี้ครับแต่กองกำลังที่เหลือเนี่ยพี่โตว่าสู้ไหวนะครับไปดูทางด้านโตริโน่ครับสมัย ถ้าหลายๆสัปดาห์ก่อน อันนั้นจะสัปดาห์ก่อนมาพี่โตเคยให้ตอนเจอโคโม่ครับ สุดท้ายแหมต้านโคโม่ไม่ไหวอะโดนถล่มคาบ้านยับเลยครับ แล้วก็ฟอร์มในบ้านเนี่ยก็จริงๆก็ อืม ไม่ใช่ว่าจะดีนะ ต่อให้เจอในบ้าน แต่เจอกับพวกทีมระดับลุ้นแชมป์เนี่ย ดูแล้วครับ โตริโน่ไม่น่าต้านไหวครับ แต่ยิ่งเป็น เอ ซี ด้วยทีมลุ้นแชมป์เหมือนกันครับ ทางฝั่ง เอซี มิลานครับ จริงๆตอนแรกเนี่ยมาดีมากๆเลยครับ อย่างมากนี่คือแค่สะดุดเสมอนะครับ แต่ล่าสุดนี้ก็งงมากนะในบอลถ้วยครับ เพิ่งชนะลาซิโอมาแต่บอลถ้วยเนี่ยไปแพ้เขาน่าจะ drop ตัวผู้เล่นแหละนะฮะ ปีนี้อาจจะเน้นจริงจังในบอลลีกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่วันนี้ เรียกว่ากับการเจอโตริโน่ที่อันดับก็ เป็นรองกว่าครับ คาดว่าจะไม่เป็นปัญหาสำหรับ เอ ซี ครับ คาดว่า เอ ซี น่าจะกลับมาคืนฟอร์มได้ครับ พี่โตให้เป็นบุกไปเฉือนๆละกันนะครับสำหรับ เอ ซี กับโตริโน่นะครับ อ่ะ ไปกันที่คู่สุดท้ายกันต่อเลยครับ คู่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของโอซาซูน่าครับ จะเปิดบ้านพบกับเรบันเต้นะครับ โอ้โห คู่นี้นี่แม่โซนี่ แม่หนีตกชั้นเนี่ย โอซาซูน่าเนี่ยยังดีว่ายัง ไม่ไปอยู่ในเหวนะครับ แต่เรบันเต้เนี่ย โอ้โห อยู่ซะลึกสุดของเหวเลยครับ ก็มาดูเรื่องตัวผู้เล่นนะครับ จริงก็มีเจ็บกันไม่เยอะครับ สำหรับทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งทางด้านของโอซาน่าและเรบันเต้นะครับ เรื่องฟอร์มเนี่ยนะครับ โอ้โห พูดตามตรงนะ สปอยก่อนเลยว่า พอๆฮะ แย่พอๆกันครับ โอ้ โอซาซูน่าที่เป็นเจ้าบ้านเองเนี่ย อืม ก็มีเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่กับราโยได้นะครับ ซึ่งสองทีมนี้ เออ ถ้าพี่โตจำไม่ผิดก็โซนเหนือกว่าด้วยนะ โอ้ แต่กับเจอกับทีมที่กลางๆตารางโซนบนเนี่ย ก็ดูจะไม่ไหวนะสำหรับโอซาซูน่าหลังๆนี้ก็ยังพอมีเสมอให้เห็นได้บ้างครับ กับการไปเป็นพวกทีมเยือนอะไรแบบนี้นะครับ มาดูฟอร์มเรบันเต้ครับ แม่ก็ตามบอกครับ พอๆกันครับ แต่ดูจะหนักทางแพ้ซะมากกว่าฮะเรบันเต้ครับ แต่ฟอร์มในบ้านนี่ก็ล่าสุดนี่เจอบิลเบาก็ยังแพ้อยู่นะครับ ก็ แต่ก็ไม่ค่อยแปลกใจครับว่าเป็นอย่างที่ว่าไปครับ เป็นทีมที่อยู่ลึกสุดของเหวแบบนี้ครับ แหม แต่ ดูๆไปแล้วเนี่ยจากที่บอกว่าฟอร์มใกล้ๆเคียงกันเนี่ย อ่า หลายๆสื่อเขาก็วิเคราะห์ไปทางว่าน่าจะเสมอกันครับสำหรับคู่นี้นะครับ เออ พี่โตก็ เออ ไม่อยากขัดอ่ะ ก็ว่าไปตามที่ <chuckles> หลายๆเจ้าเขาบอกแล้วกันครับ ก็ขอยืนไปที่เสมอแล้วกันนะครับ แต่ถ้า อืม ต้องให้เลือกว่าจะมีใครชนะเนี่ย อืม พี่โตขอกระซิบว่าไปทางโอซาซูน่าทางเจ้าบ้านน่าจะดีกว่านะครับ อ่า ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มารับฟังบทวิเคราะห์ของพี่โตกันในวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ เออ ช่วงนี้ขอ กลับมาเร่งฟอร์มให้หน่อยครับ มีช่วงหนึ่งฟอร์มกลับมาดีแล้ว กลับมาแย่อีก โอ้โห ฟอร์มเป็นแมนยูเลยพี่โตครับ ก็ขอโทษด้วยสำหรับใครที่เรียกว่า แหม ตาม ตามพี่โตแบบทุก ทุกคู่อะฮะเออต้องขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะไม่ไม่ทำให้สมหวังสักเท่าไหร่นะครับไงก็ฟังหูไว้หูนะเพราะความไม่แน่นอนเนี่ยแหละครับมันคือเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับโอ้โฮไม่แน่นอนเสียจนแบบว่าเออนะโดนไปเยอะเหมือนกันนะยิ่งช่วงนี้แบบว่าทีมไหนแบบว่าต่อให้แบบเป็นทีมแข็งๆฟอร์มดีๆยังไม่รอดเลยครับช่วงนี้ไม่รู้ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอันนี้ทำให้ฟอร์มทีมเปลี่ยนแปลงไปด้วยหรือเปล่านะครับไงก็ฝากไว้สำหรับบทวิเคราะห์ของพี่โตด้วยครับไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะใครอยากลงสนามก็พบเจอกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับจะเข้ากลุ่มอะไรก็ขอจากทางแอดมินได้เลยนะครับวันนี้พี่โตลาไปก่อนนะครับสวัส